จำรถเคสปอร์เช่ได้ไหมครับ ที่ฟิล์มแบบสภาพยับมากๆ เจออีกหนึ่งเคสที่ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ รถคันนี้จริงๆสวยนะ แต่เจ้าของไม่ดูแลฟิล์มอะไรเลย แทบไม่ล้างรถอ่ะคันนี้สภาพฟิล์มคือแบบมันเละมากเห็นไหมครับแต่ฟิล์มเนี่ยยังมีคุณสมบัติที่มีความเหนียวความยืดหยุ่นมันยังพอได้อยู่เห็นไหมเวลาลอกมาเนี่ยเอาไดร์ร้อนเป่านิดนึงนะครับมันจะพอออกได้ใช้ไดร์ร้อนนะเทคนิคเนี่ยเห็นไหมแต่ข้อดีของการติดฟิล์มคืออะไรเห็นไหมครับยังคงเงาเหมือนวันแรกที่มา wrap เลย จุดที่หนักที่สุดเห็นไหมฝากระโปรงเพราะว่ามันจะโดนแดดเยอะแล้วก็โดนเครื่องยนต์มันร้อนมากนะครับเจอแดดกลางวันทิ้งไว้แบบเนี้ยพอมันไม่สวยแล้วเนี่ยผมว่าควรรีบมาลอกอย่าไปปล่อยมันไว้นานนะครับจริงๆแล้วเนี่ยพวกเนี้ยมันจะมีแบบหลุมๆลงไปพวกเนี้ยมันจะเริ่มกัดปล่อยไว้นานกว่านี้มันจะกัดเข้าไปที่สีรถแต่เนี้ยเรายังลอกได้เห็นไหมเป่าออกมาฟิล์มก็ยังพอนุ่มอยู่เห็นไหมครับแล้วลอกออกมาเห็นไหมเงาเหมือนเดิมเลย รถเงามากนะรถสวยมากเห็นไหมครับ แต่ว่าที่ไม่สวยเพราะว่าฟิล์มฟิล์มมันหมดอายุ ถ้าติดที่นี่เราบริการลอกฟิล์มหมดนะ แต่ว่าขอให้ขึ้นอยู่กับการใช้งาน บางทีเนี่ยฟิล์มบอกว่าอายุ ห้า ปีก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าคุณใช้งานแบบว่าตากแดดทั้งวันบ่อยๆ ตลอดเวลาแล้วก็วิ่งแล้วไม่ล้าง ปล่อยให้ฝนตกแห้ง เจอแดดมันจะเผาฟิล์มอ่ะมันจะรีบทำให้ฟิล์มแบบไปเร็ว คันนี้ก็ไม่ค่อยดูแลติดที่ผมไปเหมือนกัน ก็วันนี้ก็ต้องมาลอกพวกนี้ที่ผมติดไปเนี่ยถ้าเรายังมีเวลายังมีระยะเวลาไม่ได้นานเกินไปฟิล์มจะไม่ได้ยึดติดกับสีรถมันจะลอกง่ายแบบนี้ครับเห็นไหม แล้วมันจะไม่ทิ้งคราบกาวฟิล์มยังมีความยืดหยุ่น ดูตรงนี้นะนี่รอยเล็บข่วนเห็นไหมครับถ้าไม่ติดฟิล์มยังไงก็เป็นรอย อันนี้เดี๋ยวเราลอกก็หายหมดเนี่ยฝากระโปรงอย่างคันนี้ก็ก็หนักเห็นไหมฮะเนี่ยไม่ล้างไม่อะไรเลยฟิล์มพวกนี้มันก็อยู่ไม่ได้ครับยังไงก็เนี่ยต้องต้องลอกออกต้องรีบลอกรถกลับมาเงาใสเหมือนเดิม การเก็บขอบต่างๆ พวกนี้สำคัญนะครับติดไปแล้วนานๆ หรือว่าต่างกันเยอะผมอยากจะบอกอย่างนี้เพราะผมผมมา wrap มาแล้วน่าจะมี แปดเก้า ปีทำมาก็นานแล้วก็เห็นแล้วว่ามันต้องทำยังไงนะครับยังไงถ้าใครอยากจะ wrap รถยังไงก็ลองเข้ามาปรึกษาได้นะครับ